FC ไม่ใช่ลมใต้ปีก แต่เป็นปีกที่ทำให้ผมได้บินสูงขึ้น นี่เป็นคำพูดของไรอัลบนเวทีสุดยอดคนบันเทิงแห่งปีพี่น้องครับ ได้ยินแล้วขนลุกพี่น้อง ชื่นใจที่มีเด็กดีๆแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าไปตื้นตันนะครับ แค่ผมได้ยินวลีเด็ดวลีนี้นะครับพี่น้อง รู้สึกอบอุ่นแฮงครับ รู้สึกยินดี และขอแสดงความยินดีกับไรอัล กาจบัณฑิต จำปาสินไว้ ณ ที่ตรงนี้อย่างเป็นทางการนะครับ กับรางวัลสุดยอดคนบันเทิงแห่งปี 2024 นะครับ รางวัลนี้เป็นการโหวตทั่วประเทศของคนไทยนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศเป็นจังไดนั้นแน่นอนเลย เดี๋ยวมาติดตามเบิ่งติดตามฟังในคลิปนี้นะครับพี่น้องครับ เอากราบสวัสดีครับ FC บ่าวโด่งคนมักหมอลำนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง รวมไปถึง FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับ มื้อนี้นะครับพี่น้อง ผมต้องขออนุญาตและขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามชมในช่องของคนมักหมอลำนะครับ ขออนุญาตกล่าวถึงนักร้องลูกทุ่ง เอ่ยถึงนักร้องลูกทุ่งคนนี้นะครับ ที่ได้ร่วมงานกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ซึ่งผมติดตามผลงาน และนะครับได้ตามข่าวของน้องมาเรื่อยมาตั้งแต่รู้ข่าวเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้เป็นวันที่น่ายินดีอีกหนึ่งวันนะครับ สำหรับน้องไรอัล กาจบัณฑิตนะครับ ทุกๆวันคือวันที่ดีอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้มันเป็นวันพิเศษ วันแห่งเกียรติยศเนาะพี่น้องเนาะ เพราะน้องไรอัลได้ขึ้นเวทีใหญ่ระดับประเทศนะครับ ได้พบปะได้เจอนะครับ กับผู้หลักผู้ใหญ่ระดับประเทศอย่างนะครับ รัฐมนตรีหลากหลายคนเลยพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นผมถือว่านี่เป็นวันที่พิเศษที่สุดอีกหนึ่งวันสำหรับน้องไรอัลและแฟนคลับของน้องไรอัลพี่น้องครับ แต่นะครับสิ่งที่สำคัญไปกว่านั้น ในการกล่าวขอบคุณหลังจากรับรางวัลพี่น้องครับ น้องไรอัลขอขอบพระคุณยุ้งข้าวเรคคอร์ด ขอขอบคุณพ่อๆแม่ๆด้วยวลีนี้พี่น้องไปฟังกันครับ
รางวัลสุดยอดคนบันเทิงแห่งปี 2024 ได้แก่ ดาวรุ่งลูกทุ่งเสียงดี ดีกรีลูกชายแห่งชาติ ไรอัล กาจบัณฑิตค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะฮะ
กรี๊ดดังๆเลย
เรียนเชิญตรงกลางได้เลยนะฮะ และลำดับนี้นะครับ ขอเรียนเชิญไรอัลกล่าวอะไรสักเล็กน้อยถึงทีมมัมหมีทีมแฟนเนาะเรียนเชิญฮะ
ก็สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติแล้วก็มิตรรักแฟนเพลงทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับกับรางวัลที่ได้มานะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ แรงโหวตทุกแรง แล้วก็ทุกแรงเชียร์แรงใจเลยนะครับ ขอบคุณทางค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับรางวัลนี้ด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะมองว่าแฟนคลับเนี่ยเป็นลมใต้ปีกนะครับ สำหรับผมก็คือเป็นปีกที่ทำให้ผมได้บินสูงขึ้นที่สุด ขอบคุณทุกแรงกระพือปีกทุกปีกที่ช่วยนะครับ รัก
เป็นจั่งใดนะครับ พี่น้องครับ ได้ยินได้ฟังกันแล้วนะครับ ผมต้องขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้นะครับ ผมเว้าภาษาไทยบ่ค่อยคล่องนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยได้พูดภาษาอีสานนะครับ ต้องขออภัยพ่อๆแม่ๆน้องไรอัลด้วยบางท่านนะครับ บางคนเพิ่นอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ เพราะเป็นคนภาคกลาง ฟังภาษาอีสานบ่ค่อยรู้เรื่องปานใด ผมก็ขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งผมอยากนำเสนอในมุมมองของคนมักหมอลำนะครับ พี่น้องครับ อยากให้ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋ง และ FC คนมักหมอลำนะครับ ได้เห็นได้ยินดีร่วมกับทุกๆคนนะครับ ร่วมกับพ่อๆแม่ๆของพี่ไรอัลนั่นเองนะครับ พี่น้องครับ เพราะอนาคตนะครับบ่แน่นะครับ สองคนนี้นะครับ อุ๋งอิ๋งและไรอัลอาจจะขึ้นรับรางวัลเวทีเดียวกันก็ได้ อาจจะเป็นศิลปินฝ่ายชายและฝ่ายหญิงก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะ อนาคตข้างหน้าบ่มีอหย่างแน่นอนนะครับ แต่ที่แน่นอนคือเราหัวใจเดียวกันผลักดันศิลปินไปในทางที่ดี ส่งเสริมศิลปินที่เรารักนะครับ พี่น้องครับ จั่งใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กัน คลิปเบื้องต้นนะครับ ผมต้องขออนุญาตและขอบพระคุณนะครับ ทางด้าน MCOT ไลฟ์สดไว้ ณ ที่ตรงนี้นะครับ คลิปมันตัดไปพี่น้องเนื่องด้วยนะครับ เป็นเพราะอินเทอร์เน็ตของผมมั้งครับพี่น้องครับ อินเทอร์เน็ตถึงกับล่มเลยทีเดียว เสียดายแฮงครับพี่น้องครับ ได้มาส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ รีบมาทำคลิปให้พ่อๆแม่ๆ FC ของน้องไรอัลได้เห็นได้เบิ่งครับ ย้านเพิ่นบ่ทันหมู่พี่น้องครับ เห็นและชื่นใจกับพ่อๆแม่ๆ FC ของน้องไรอัลนะครับ เอา คลิปนี้บ่มีอิหยังมากมายไปกว่านี้แล้วครับ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้น้องไรอัลต่อไปนะครับ ยินดีและดีใจกับน้องไรอัลนะครับ ที่มีฐาน FC ฐานแฟนคลับมากมายมหาศาลขนาดนี้นะครับ ขอให้รักไปนานๆแบบนี้ตลอดไปเนาะ และขอให้เพิ่มทวีคูณยิ่งๆขึ้นไปนะครับ เช่นเดียวกับ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ ขอฝากเนื้อฝากโตนะครับ ฝากอีหล่าอุ๋งอิ๋งกับพ่อๆแม่ๆ FC ของน้องไรอัลด้วยนะครับ เพราะน้องอุ๋งอิ๋งกับเด็กกตัญญูเหมือนกัน คล้ายๆกันกับน้องไรอัลนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นพี่น้องครับ อ่อนน้อมถ่อมตน เห็นแล้วน่ารัก เห็นแล้วหลายคนหลงรักแน่นอนนะครับ พี่น้องครับ จั่งใดก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ FC พี่ไรอัลด้วยนะครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ